ผัดกันรุกผัดกันรับนะคะสำหรับยุทธศาสตร์ในการเดินหน้าของรัฐบาลและกปปส.สำหรับช่วง 2 วันที่ผ่านมาจะเห็นชัดนะคะว่ายุทธศาสตร์ของกปปส.ก็คือการกดดันเครือข่ายธุรกิจของตระกูลชินวัตรค่ะในอดีตผู้คนอาจจะคุ้นชินกับชินคอร์ปนะคะว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สำหรับบริษัทที่ให้บริการโทรศัพท์มือถือแต่ขณะนี้ธุรกิจหลักสำคัญของตระกูลครอบครัวชินวัตรก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะที่ถ้ารวมทรัพย์สินของผู้คนในตระกูลรวมกันแล้วในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พบว่ามูลค่าสูงถึง 44,000 ล้านบาทค่ะติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
บริษัท SC Asset Corporation กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวชินวัตรมากที่สุดในขณะนี้ ข้อมูลโครงสร้างผู้ถือหุ้นในเว็บไซต์ของบริษัทวันที่ 8 พฤษภาคมปีที่แล้ว ระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตร นางสาวพินทองทาคุณากรวงศ์และคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ถือหุ้นรวมกันกว่า60%ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถือหุ้น0.84% บริษัทเลนเดเวล็อปเมนต์จำกัด บริษัท PT Corporation จำกัด บริษัท OAI Management จำกัด ดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่บุตรชายและบุตรสาวเป็นผู้ถือหุ้น ขณะที่คุณหญิงพจมานถือหุ้นโรงพยาบาลพระราม 9 ประมาณ 47% นายพานทองแท้มีธุรกิจอีก 5 บริษัท บริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดคือ Voice TV ทีวีดาวเทียมที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่กปปส.ระบุว่าจะไปกดดัน ศูนย์ข่าวสืบสวนสำนักข่าวอิสรารวบรวมข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ระบุว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวชินวัตรมีจำนวน 22 บริษัท ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีสินทรัพย์รวมกันกว่า 44,000 ล้านบาท ในขณะที่พันตำรวจโททักษิณเคยให้สัมภาษณ์กับนายทอมเพลตสื่อมวลชนอิสระตีพิมพ์ในหนังสือ Conversation with ทักษิณระบุว่าการถูกยึดทรัพย์มูลค่า 46,000 ล้านบาทก่อนหน้านี้คิดเป็น 60% ของทรัพย์สินทั้งหมด ส่วนในต่างประเทศพันตำรวจโททักษิณอ้างว่ามีทรัพย์สินประมาณ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3,000 ล้านบาทเท่านั้น ขณะที่ธุรกิจของนายบรรณพจน์ดามาพงศ์เป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หลายแห่ง อย่างเช่นบริษัท BBD Development จำกัด บริษัทเชียงใหม่กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับจำกัด สินทรัพย์รวมของนายบรรณพจน์ประมาณ 6,000 ล้านบาท ครอบครัววงศ์สวัสดิ์ส่วนใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจการสื่อสาร มูลค่าสูงสุดคือบริษัท M-Link Asia Corporation จำหน่ายโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ ทรัพย์สินของครอบครัววงศ์สวัสดิ์ประมาณ 1,300 ล้านบาท รวมธุรกิจของครอบครัวชินวัตร ดามาพงศ์และวงศ์สวัสดิ์ประมาณ 52,000 ล้านบาท การเคลื่อนขบวนไปที่อาคารชินวัตร 3 ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมใหญ่แห่งหนึ่งของธุรกิจครอบครัวชินวัตรและเครือญาติ แต่ที่น่าสนใจก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.กลับพุ่งเป้าโจมตีบริษัท AIS ทั้งที่ปัจจุบันกลุ่มอินทัชเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ หลังจากพันตำรวจโททักษิณขายหุ้นชินคอร์ปให้กลุ่มเทมาเซกของสิงคโปร์ในปี 2549 และถึงแม้จะมุ่งโจมตีธุรกิจปัจจุบันของครอบครัวชินวัตรแต่แรงกดดันก็อาจจะตกอยู่กับกลุ่มธุรกิจอื่นๆที่เข้ามาถือหุ้นด้วย 2 วันที่ผ่านมาหุ้นของกลุ่มอินทัชและไทยคมลดลง ขณะที่ SC Asset และ M-Link ราคาปิด 2 วันก่อนติดลบร้อยละ 6.5 และร้อยละ 9.35 ตามลำดับ วราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน